วันนี้นะครับ ก็จะมาสอน ลบพื้นหลังของภาพนะครับ หลายคนนะครับเคยอยากนำภาพมาใช้ ทำเป็น รูป โปร่งใสที่ไม่มีพื้นหลัง เอาไปตกแต่งข้อมูลรายงาน หรือว่าตกแต่งใน Microsoft Word หรือ Microsoft PowerPoint นะครับ รูปที่เรานำมาใช้เนี่ยถ้าเกิดเราไปลบพื้นหลังนะครับ มันก็จะเป็นภาพแบบนี้ ซึ่งจริงๆนะครับเราอยากได้รูปเป็นแบบหัวใจแบบนี้นะครับ ก็คือข้างหลังโปร่งใส เริ่มแรกนะครับให้ไปที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า remove bg เขาเข้าหน้าเว็บไซต์มาแล้วนะครับ เว็บไซต์นี้ก็ ชื่อว่า remove bg นะ เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่า remove image background นะครับ อัตโนมัติ 100% และที่สำคัญก็คือฟรีด้วย ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ how to use นะครับ เขาก็จะบอกว่ามีสำหรับส่วนบุคคลนะครับ สำหรับช่างถ่ายภาพ สำหรับการตลาดนะครับ สำหรับนักพัฒนาโปรแกรมนะครับ สำหรับ e-commerce สำหรับ media แล้วก็สำหรับ นะครับ car dealerships ส่วนเครื่องมือนะครับ เขาก็จะมีบอกว่าให้เราโหลดเป็นโปรแกรมก็ได้สำหรับ Windows สำหรับ Mac หรือว่าสำหรับ Linux และมีในเรื่องของสำหรับโปรแกรม Photoshop แล้วก็มีเรื่องของ API นะอันนี้ผมก็ไม่รู้จักนะครับ เพราะไม่เคยใช้ นอกจากนี้เนี่ยเขายังอธิบายว่าสามารถใช้ใน ตัว Mobile App ใน Android รวมถึงมีปลั๊กอินต่างๆ ให้โหลด นะครับ ตามนี้ลองดูกันได้ ทีนี้มาดูในเรื่องของ pricing นะครับ ก็คือราคา ถามว่าจริงๆเนี่ยเวลาเราใช้พวกบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับ ที่เขาให้บริการเราฟรีเนี่ย จริงๆมันก็ไม่ได้ฟรี 100% นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ควรจะ สนับสนุนเขานะครับ ด้วยการ เสียตังค์บ้างอะไรบ้างนะครับ ถ้าเราใช้ของเขาบ่อยนะครับ ด้วยการ อาจจะสมัครเป็นสมาชิกแบบพรีเมียม หรือ สมัครสมาชิกรายปีก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ ลองมาดูในเว็บนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเป็น free account นะครับ หรือว่าเราใช้ของฟรีๆเนี่ย ก็คือจะได้ 1 ฟรีเครดิตนะครับ แล้วก็มี 50 ฟรี preview ต่อเดือนนะครับ แล้วก็สามารถใช้แอป ใน Windows หรือว่าใน Photoshop ได้นะครับ แล้วถ้าเกิด เรามีการ เชิญชวนเพื่อนเข้ามานะครับ เราก็จะได้รับ เครดิตเพิ่ม ทีนี้ค่าสมัครเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ถ้าเป็นแบบ สมัครสมาชิก แบบ 200 เครดิตต่อเดือน ก็น่าจะเป็น 200 ภาพนะครับ ก็ตก เดือน 1,290 อันนี้ include VAT ก็คือรวม VAT ไปแล้วนะครับ ถ้าเป็น ปีหนึ่ง นะครับ ปีหนึ่งเราก็จ่ายทุกเดือน เดือนละ 1,000 กว่าบาท ก็จะลดมา 10% อันนี้ก็แล้วแต่ความคุ้มค่านะครับของแต่ละคน อันนี้จะสมัครเป็น ต่อภาพนะครับ 1 เครดิตก็เท่ากับ 59 บาท ถ้าพูดถึงเป็น รายเดือนก็ราคาสูงอยู่ ถ้าเทียบกับของ คนไทยที่เราใช้กันนะครับ ถึงความคุ้มค่า ทีนี้เรามาดูกันว่า เราจะ remove ยังไงนะครับ มาที่ remove background นะครับ แล้วก็ upload image ก็ต้องขอบคุณเจ้าของภาพเลยนะครับ จะสังเกตว่าเวลาเราเอาภาพเข้ามาแล้วนะครับ ภาพ Original เนี่ย จริงๆมันจะมีพื้นหลังไปหมดเลย ทีนี้เนี่ยพอ remove เนี่ย ก็ยอมรับว่าเขาตัดได้เนียนจริงๆ ถ้าเกิดใครเคยใช้ โปรแกรม Photoshop เนี่ย เราจะต้องมาใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Magic Wand นะครับ ค่อยๆไล่ไปแล้วก็เก็บ อันนี้คือภาพ Original นะครับ จะสังเกตว่ามีผนังนะครับ แล้วก็มีเตียง อยู่ แต่พอเรา remove background เนี่ย ตัดสนิทจริงๆ นะครับ ลอง ซูมดูก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถของเว็บไซต์นี้นะครับ ของตัว AI ทีนี้เราลองมาดูว่าเราสามารถ edit อะไรได้บ้างนะครับ เวลา edit นะครับ เราสามารถ edit ตัวความเบลอข้างหลังได้นะครับ แบบนี้ ว่าจะให้มัน เบลอมากเบลอน้อย อันนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเปลี่ยน background ด้านหลัง เป็นอย่างอื่น ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่า โอเค น่าสนใจอยู่ หรือเราสามารถนำภาพมาใส่เพิ่ม ก็ได้ อันนี้ก็เป็นตัวบัตรไซส์นะครับ แบบนี้ สมมติผมไม่ได้ใส่อะไรนะครับ ประมาณนี้ เราสามารถดาวน์โหลดได้อยู่ 2 ขนาดนะครับ คือขนาดที่เป็น ขนาดปกตินะครับ จะอยู่ที่ 612 คูณ 408 นะครับ น่าจะเป็น พิกเซลนะครับ หน่วย ถ้าเกิดเป็นดาวน์โหลดแบบ HD นะครับ หรือว่า Full Image ก็อยู่ที่ 5,472 คูณ 3,648 พิกเซลนะครับ ผมลองโหลดดู มันก็จะขึ้นมาว่า ดาวน์โหลดภาพเต็มนะครับ ถ้าเกิดคุณดาวน์โหลดเนี่ย คุณจะต้องเสีย 1 เครดิตนะครับ หรือว่าถ้าเกิดคุณต้องการ ใช้ภาพนี้ฟรีเนี่ย ก็คือสมัครสมาชิกได้ฟรีเลยนะครับ เงื่อนไขก็ตามที่ผมเล่าให้ฟัง ตอนต้นคลิปนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ย มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วก็กด subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ